สำหรับ DiVAAUDIO รุ่น DA 1000 Series ชุดนี้ก็เป็นชุดประชุมตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานในห้องประชุมได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนัท Audiocity ครับวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆ จากแบรนด์น้องใหม่ของเราเองนะครับชื่อว่าแบรนด์ DiVAAUDIO ครับก็วันนี้ครับเป็นชุดประชุมระบบดิจิทัลอัจฉริยะจาก DiVAAUDIO ที่มีชื่อรุ่นว่า DA 1000 Series นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยชุดประชุมที่เราเคยเห็นกันที่เราคุ้นตากัน ก็จะประกอบด้วย 3 อุปกรณ์หลักๆ ก็คืออย่างแรกครับเป็นเครื่องควบคุมไมโครโฟนนะครับตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า DA 1000 CU ครับอุปกรณ์อย่างที่2นะครับจะเป็นไมค์ประธานนั่นเองนะครับก็คือรุ่น DA 1000 CL นะครับสุดท้ายครับตัวที่ 3 แน่นอนครับจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเป็นไมค์ของผู้ร่วมประชุมอันนี้ก็จะมีชื่อว่า DA 1000 DL ครับเดี๋ยวพาไปชมตัวแรกเลยครับก็คือตัวที่เป็น DA 1000 CU หรือว่าเป็นเครื่องควบคุมของเรา เครื่องควบคุมตัวนี้ครับเป็นเครื่องควบคุมที่มีหน้าจอ LCD ขนาด 3.5 นิ้วนะครับซึ่งหน้าจอเนี่ยก็แสดงโหมดของการทำงานอย่างครบถ้วนเลยนะครับมีปุ่มปรับให้ใช้งานง่ายๆครับก็คือมีปุ่มขึ้นลง ปุ่มตกลง ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มบันทึก แล้วก็ปุ่มหยุดนะครับสำหรับตัวนี้มาพร้อมช่อง USB เลยครับเป็นช่องที่เราใช้ในการบันทึกเสียงการประชุม โดยเราสามารถบันทึกโดยตรงลงไปที่แฟลชไดรฟ์ของเราได้เลยนะครับโดยจะรองรับความจุสูงสุดได้ถึง 32 กิกเลยแหละครับในส่วนของด้านหลังครับจะมีพอร์ต 9 pin เป็น RS 232 ครับอันนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Control Center ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่อง Line In Out แบบ RCA ให้เราด้วยนะครับถัดไปเนี่ยก็จะเป็นช่อง Mix Out นะครับอันนี้ให้เรา 1 ช่อง ถัดจาก Mix Out ครับจะเป็น XLR แบบ balance ให้เราอีก 1 ช่องครับแล้วก็ Network Group ครับอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต RJ45 มีให้เราถึง 4 พอร์ตเลยนะครับใช้สำหรับเชื่อมต่อกับไมโครโฟนในรุ่น DA 1000 Series นะครับแล้วก็จะมีพอร์ต 8 pin รองรับให้อีก 4 พอร์ตนะครับและสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่องเสียบสาย power ให้กับตัวเครื่องครับผมโดยเครื่องควบคุม DA 1000 CU นะครับจะสามารถใช้งานร่วมกับไมโครโฟนได้สูงสุดถึง 60 ตัวเลยครับผมต่อไปครับไปชมในส่วนของไมโครโฟนกันบ้างเป็น DA 1000 CL ตัวนี้ก็คือไมค์ประธานของเรานะครับก็หลักๆเนี่ยตัวไมค์ประชุมของเขาเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยกัน 2 ส่วนก็คือส่วนที่เป็นก้านไมค์แล้วก็ฐานไมค์นะครับสำหรับไมค์ประธานครับจะมีด้วยกัน 2 ปุ่ม ก็คือปุ่มที่ใช้ควบคุม กดเพื่อปิดการทำงานของไมโครโฟนผู้เข้าร่วมประชุมได้นะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่มพูดก็ใช้กดพูดปกติทั่วไป แล้วก็แน่นอนครับสำหรับ DA 1000 DL ที่เป็นไมค์ผู้ร่วมประชุมเนี่ยจะมีให้เราแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นครับก็คือปุ่มที่ใช้กดพูดนะครับทั้งไมค์ประธานและไมค์ผู้ร่วมประชุมเนี่ยจะมีพอร์ต RJ45 ให้เรา 1 พอร์ตแล้วก็พอร์ต 8 pin รองรับอีก 1 พอร์ตนะครับก็ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับเครื่องควบคุม แล้วก็ต่อพ่วงกันไปเรื่อยๆนั่นเองครับโดยทั้ง 2 ตัวครับจะมีช่องรองรับเป็นหูฟังนะครับให้อีก 1 ช่องพร้อมปุ่มปรับระดับเสียงของหูฟังครับผมสำหรับอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อครับทาง DiVAAUDIO เนี่ยก็มีให้เรามาครบแล้วนะครับผู้ใช้นี่ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับสามารถใช้งานได้เลยครับก็จะมีเป็นสายแลนให้เรานะครับใช้สำหรับเชื่อมต่อกับเครื่องควบคุม แล้วก็จะมีเป็นกล่อง RJ 45 Splitter อันนี้ใช้ในการต่อพ่วงไมโครโฟนเข้าด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวต่อไปครับผมพาไปดูโหมดการใช้งานในเครื่องควบคุมชุดนี้นะครับว่าจะมีโหมดอะไรให้เราปรับใช้งานบ้าง และแต่ละโหมดเนี่ยจะใช้งานแตกต่างกันยังไงครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ มาดูวิธีการเข้าไปปรับโหมดการใช้งานของชุดประชุม DA 1000 Series กันเลยนะครับ วิธีการเข้าไปปรับใช้งานโหมดนะครับ ก็ง่ายๆเลย เรากดปุ่ม อันนี้นะครับเป็นปุ่ม Enter นะครับ กดเข้าไป1ทีครับเขาก็จะขึ้นเป็นเมนู Meeting Mode ให้เรา กดเข้าไปอีกทีครับอันนี้เราก็สามารถเลือกโหมดต่างๆ ได้แล้วนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น iLimit ครับ iLimit จะเป็นโหมดที่จำกัดไมค์พูดได้สูงสุด 6 คนนะครับ สมมุติว่าถ้าไมค์ที่ 7 เนี่ยพูดเข้ามาต้องรอ 1 ใน 6 ไมค์แรกนะปิดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถพูดได้ครับผม ต่อไปครับเป็นโหมด I apply I apply อันนี้ครับเป็นโหมดที่ให้ประธานเนี่ยกดปุ่มอนุญาตก่อนนะครับ เมื่อมีผู้ร่วมประชุมกดพูดครับไมค์จะแสดงสถานะให้ไมค์ประธานอนุญาตนะครับ ก็คือไมค์ประธานเนี่ยกดปุ่มควบคุมได้เลย เพื่ออนุญาตให้ผู้เข้าร่วมประชุมคนนั้นพูดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะปฏิเสธคำขอเนี่ยเรากดปุ่มควบคุมค้างไว้ได้เลยครับเขาก็จะตัดไปนะครับ เป็นการปฏิเสธคำขอของผู้ร่วมประชุมนะครับ โหมดที่ 3 L time นะครับ น่าจะเรียกว่าโหมด limit time ก็คือเป็นการจำกัดเวลาของผู้ร่วมประชุมที่พูดอยู่นะครับ ถ้าถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยไมค์ของผู้ร่วมประชุมจะถูกปิดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ว่าจะให้ผู้ร่วมประชุมพูดได้กี่วินาทีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถัดลงมาครับเป็นโหมดฟรีหรือโหมดอิสระนั่นเอง ก็คือไมค์ผู้ร่วมประชุมทุกตัวเนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้พร้อมกันหมดเลยนะครับ โดยไม่มีข้อจำกัด อันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้เราอีกตัวหนึ่งแล้วก็ C only ครับ C ก็หมายถึง chairman นะครับก็คือประธานนั่นเอง โหมดนี้ประธานสามารถใช้งานได้แค่คนเดียวนะครับไมค์ผู้ร่วมประชุมจะไม่สามารถใช้งานได้เลยครับ โหมดสุดท้ายครับก็เป็นโหมด FIFO ก็คือ first in first out หรือเข้าก่อนออกก่อนนั่นเอง สามารถพูดพร้อมกันได้สูงสุด 6 คนนะครับ ถ้าไมค์6ตัวแรกเนี่ยใช้งานอยู่ ไมค์ตัวที่ 7 กดพูดเข้ามา ไมค์ตัวแรกที่เปิดการใช้งานก่อนเนี่ยก็จะถูกปิดการใช้งานทันทีครับ อันนี้เราก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้ limit คนพูดอยู่ที่กี่คนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นโหมดการใช้งานของชุดประชุม DA 1000 Series ชุดนี้ครับ ครับผมสรุปง่ายๆครับสำหรับ DiVAAUDIO รุ่น DA 1000 Series ชุดนี้ก็เป็นชุดประชุมตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานในห้องประชุมได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นชุดประชุมชุดหนึ่งที่ได้มาตรฐานสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับใครที่สนใจเนี่ยสแกน QR Code ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เพื่อเข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะครับหรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เว็บไซต์ audiocity.co.th ครับยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้ครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ